มาถึงเรื่องราวข่าวเด่นเช้านี้ของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับก็มีด้วยกันนะฮะเป็นทั้งข่าวเด่นและก็เป็นทั้งในส่วนของทางด้านเอ่อ เป็นเด่นร้อนไปพร้อมๆกันด้วยขอเริ่มต้นจากข่าวเด่นก่อนเลยนะครับข่าวเด่นของจังหวัดอุบลราชธานีเราก็เริ่มต้นจากทางด้านข่าวคราวการประชุมเรื่องราวของ การเข้าถึงสื่อนะครับของเยาวชนของอุบลเราซึ่งเป็นโครงการขับเคลื่อนนะฮะภาคประชาสังคมร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อวานนี้ครับในช่วงเช้าที่ห้องประชุมพรม พรมวรราชนะครับชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดนะครับอุบลราชธานีนายทรงพลวิชัยคัดคะนะฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนขับเคลื่อน ทางสังคมนะครับ แห่งสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เท่าทันสื่อเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยมีคณะทำงานการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และก็การเรียนรู้เท่าทันสื่อในเด็กและก็เยาวชนของจังหวัดก็มีทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมเข้าร่วมประชุมด้วยโดยจากข้อมูลสถานการณ์ของการเข้าถึงสื่อออนไลน์ของประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจำนวนประชากรของเราตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณหกสิบเก้าล้านคนส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาเฉลี่ยในการเข้าถึงสื่อบนอินเทอร์เน็ตอยู่ที่เวลาประมาณแปดชั่วโมงสี่สิบห้า แปดชั่วโมงกับสี่สิบสี่นาทีต่อวันครับโอ้ยครับผม นะฮะ ทางด้านคนไทยเรานี่เข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตวันละแปดชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีต่อวันครับซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรโลกคือ ทั่วโลกนี้เขาเข้าถึงสื่อนี้ประมาณหกชั่วโมงกับห้าสิบสี่นาทีของเรานี่แปดชั่วโมงกับสี่สิบสี่นาทีครับซึ่งเป็นเวลาที่มากเกินไปนะฮะ overtime เหมือนกันครับมากเกินไปและก็จะส่งผลต่อสุขภาพจิตสังเกตดูไหมครับว่าปัจจุบันนี้เรามีทุกข์มากขึ้นเพราะว่าช่องทางของการรับรับทุกข์นี่มันมากมายหลายอย่างทั้งดูจากทีวีทั้งจากวิทยุทั้งทั้งจากอินเทอร์เน็ตทั้งจากมือถือนะครับเราดูกันตลอดเวลาครับก็เลยทำให้ผัสสะสัมผัสภายนอกจากตาจากหูจากจากจากตาจากหูนี่ครับรับรู้อย่างต่อเนื่องสร้างมลพิษให้แก่ทางด้านตัวเราเราก็เป็นทุกข์อย่างต่อเนื่องครับจนกลายเป็นความเครียดสะสมก่อให้เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาได้ครับนี่มีปัญหาอย่างนี้ครับ โดยเว็บไซต์ที่เข้าเราเข้าใช้งานมากที่สุดสามอันดับแรกได้แก่หนึ่งได้แก่ Google ค่ะครูโกครู Google สอง Facebook สาม YouTube หรือว่า YouTube ครับ ขณะเดียวกันก็มีผลของการสำรวจพบว่าเยาวชนหนึ่งในสี่ครับ หนึ่งในสี่เคยนัดพบกันกับเพื่อนออนไลน์อย่างน้อยหนึ่งครั้งครับ มากกว่าร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็พูดจะล้อเลียนดูถูกทำให้เสียใจนี่ร้อยเขาเรียกว่าบูลลี่นะครับมีการบูลลี่ทางสื่อนี่ร้อยละ สองจุดหนึ่ง ถูกหลอกให้เสียเงินเสียทรัพย์สินร้อยละ หนึ่งจุดเก้า ถูกละเมิดทางเพศด้วยโดยไม่เคยปรึกษาหรือว่าบอกใครเรื่องของการโดนบูลลี่ทางออนไลน์ครับ และก็พบว่าเด็กผู้หญิงจะถูกกลั่นแกล้งมากกว่าเด็กผู้ชายครับจากข้อมูลดังกล่าวนะครับคณะทำงานขับเคลื่อนสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เท่าทันสื่อนะครับในเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีได้เล็งเห็นความสำคัญในการดูแลสุขภาพและก็สร้างกันและก็สร้างความรอบรู้ให้แก่เด็กและเยาวชนจึงได้มีการจัดประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นเพื่อรับทราบข้อมูลและก็แผนการทำงานของหน่วยงานในพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการประชุมครั้งนั้นมีข้อเสนอให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับจัดทำแผนการขับเคลื่อนสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และก็รู้เท่าทันสื่อในเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีขึ้นเพื่อให้เกิดแผนของการทำงานแบบบูรณาการก็คือทำการทำงานร่วมกันครับเพื่อนำไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนครอบครัวและก็ชุมชนโดยทางด้านนายทรงพลวิชัยคัดคะนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็กล่าวว่าหลังจากการผ่านการประชุมในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดผลลัพธ์คือแผนของการขับเคลื่อนสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และก็การรู้เท่าทันสื่อในเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีเป้าหมายของการดำเนินงานนะครับร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการกำหนดยุทธศาสตร์ของการทำงานในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการประชุมเมื่อวานนี้นะครับในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะครับจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาครับซึ่งก็มีหลายภาคส่วนที่เข้ามาทำงานขับเคลื่อนร่วมกันเป็นการประชุมครั้งที่ครั้งแรกนะครับของกรรมการชุดนี้ครับซึ่งก็มีองค์ประกอบจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐนะฮะ ทางด้านภาคธุรกิจและก็ภาคประชาสังคมครับโดยมีแม่งานก็คือทางด้าน ทางด้านพมจ.พัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดอุบลราชธานีเราเป็นแม่งานและก็มีทางด้านนายสมพลวิชัยคัดคะนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับมอบหมายจากทางด้านท่านผู้ว่านะครับให้มาเป็นคนที่ดูแลโครงการนี้ครับอ่ะก็ต้องเฝ้าดูต่อไปว่าเราจะขับเคลื่อนกันอย่างไรนะครับซึ่งทางด้านสภาการศึกษาของจังหวัดอุบลราชธานีเราก็ได้รับเชิญเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยเป็นกรรมการด้วยนะครับและก็ทางด้านมูลนิธิสื่อสร้างสุขเองก็ได้รับเชิญให้ไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังในเช้าวันนี้เป็นเรื่องแรกเป็นข่าวเด่นของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการที่นะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับทางด้านอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับมีลิฟต์ยกรถกว่า สิบเอ็ด ลิฟต์ครับนอกจากนั้นก็จะมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ซึ่งตอนนี้กระแสการตอบรับนี่เรียกว่าตื่นตาตื่นใจเนื่องจากว่าน้ำมันราคาแพงขึ้นแพงขึ้นครับ และก็ยังมีการรับอัปเกรดของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับที่คุณสามารถที่จะเลือกได้และก็รวมทั้งล่าสุดนี้อุบลสวิตเพิ่มการให้บริการมีเป็นตรอด้วยครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเปิดทุกวันนะครับ สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับนะฮะรถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้เจ้าของรถกลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้ครับเมื่อเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งคุณพรเอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ครับสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตรอล่าสุดของอุบลเราครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ข้อสบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็มีเป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับแว่นตาที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็มีด้วยกัน สาม ชุด ชุดแรกนี่คือชุดทำหน้าจอทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ชุดที่สองใช้อ่านหนังสือ ชุดที่สามใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งสามชุดล้วนมาจากอุบลการแว่นด้วยความเชื่อมั่นในคุณภาพและราคาครับ